ขอรายงานการดำเนินการโครงการเรื่องจิตอาสาพาสะอาด ช่วยกันเก็บขยะบริเวณตลาดโรงเกลือ มีสมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการดังนี้ ดิฉันนางสาวสายชลแสงอุ่น และนางสาวสมพรแก้วละมน นางสาวเพ็ญนภาแก้วละมน หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงงานคือ กศน.ตำบลท่าข้าม กศน.อำเภออรัญประเทศ สังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดสระแก้ว หลักการและเหตุผลในสภาพสังคมปัจจุบันนี้ คนต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อช่วยเหลือตนเองเพื่อความอยู่รอด โดยเน้นประโยชน์ส่วนตนเป็นหลัก สังคมปัจจุบันจึงเกิดความเห็นแก่ตัว เอารัดเอาเปรียบ และขาดความสามัคคี กลุ่มของข้าพเจ้าเล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าวจึงได้รวบรวมรวมกลุ่มกันขึ้นเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม วัตถุประสงค์ในการทำโครงงานหนึ่งเพื่อเป็นการฝึกให้นักศึกษาเพื่อจิตอาสาในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภออรัญประเทศ สอง เพื่อให้นักศึกษามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง สาม เพื่อให้นักศึกษาได้พัฒนาคุณธรรม จริยธรรม
วิธีดำเนินการโครงการใช้วัสดุดังนี้ หนึ่ง สมุด สอง ปากกา สาม กล้องดิจิตอล สี่ คอมพิวเตอร์ ห้า อุปกรณ์ทำความสะอาด วิธีดำเนินการ หนึ่ง มีการจัดตั้งกลุ่มการร่วมกลุ่มคนที่มีสติหรือมีความคิดตรงกัน สอง ตั้งชื่อโครงการ สาม ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรม ขอบเขตดำเนินการโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ นักศึกษาระดับประถมศึกษา กศน.อรัญประเทศ จำนวน สาม คน
ระยะเวลาดำเนินงานโดยการปฏิบัติงานทุกวันจันทร์ในเดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองห้าหกห้า งบประมาณที่ใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายซื้อวัสดุอุปกรณ์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อุปกรณ์จัดทำเอกสารใช้งานที่ กศน.อำเภออรัญประเทศ ไม่มีค่าใช้จ่าย ค่าชี้วัดความสำเร็จ หนึ่ง นักศึกษาที่มีจิตอาสา สอง นักศึกษาได้พัฒนาคุณธรรม จริยธรรม สาม นักศึกษาได้นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ กรอบแนวทางการจัดการปัญหาของนักศึกษาที่ดำเนินการโครงงานจิตอาสาพาสะอาดให้มีความเสียสละและและเป็นการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในตัวนักศึกษา จึงดำเนินการโครงงานนี้ในภาคเรียนต่อไป โดยประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักศึกษามีจิตอาสาในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภออรัญประเทศ สอง นักศึกษาได้พัฒนาคุณธรรมและจริยธรรม สาม นักศึกษาได้นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม
เราสามคนจิตอาสา
อาสาพาสะอาด
พาสะอาดทำความสะอาด
สะอาด
การค้าอินโดจีนตลาดโรงเกลือตามซอยต่างๆค่ะ
ขยะทั่วไปค่ะ
ตามซอกตามซอยที่เราเห็นเราก็เก็บตรงไหนมันไม่สะอาดเราก็ทำให้มันสะอาดค่ะค่ะ
พวกเราขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ